วันนี้ฝนตกนะคะทุกคนว่าจะมาแคมป์นะคะพี่ๆ จะมาจอดกลางไร่กลางนาตรงตัดหญ้าไว้นะคะนี่รถกำลังเข้ามาแล้ว ฝนกำลังมาเลย ฝนสาดฝนสาด
ฝนตกแรงมากเลยค่ะพี่พี่
อ๋อมันตกแรงเนี่ย อืมหนาวด้วยนะน้อง
<laughs>
นะคะกำลังกางขึ้นนะคะทุกคน ฝนตกลินลินปล่อยๆว่าหันตกแห้งค่ะนี่เริ่มซาลงเนี่ยละ ตอนนี้งบน้อยก็ต้องใช้เวลาในการทำบ้างนะคะพี่ๆแต่ก็ตามงบค่ะ <laughs> ตามงบนะคะพี่ๆว่าจังไดเพิ่นก็ต้องได้ได้อิหยังก็คันคืออันแพงก็ต้องได้ออกมาหมุนคือเก่าอะล่ะ
เอาดูเลย
นะคะ ประมาณนี้นะคะ
เร็ว
เดี๋ยวเรากางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
เร็ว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  ลอง ว่ามันใส่มันไปเรื่องนั้นไป เรื่องเรื่องใจมัน
อันนี้นี่
หืม ปักพุ่นเดี๋ยวหอยไปพุ่น
มัน
พุ่นหอยไปพุ่น
เอาปากมา
เอาหายังมาหอยไว้นี่คือ
ไม่ต้อง
มัน
ตอนนี้บรรยากาศเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆ ฝนก็ตกเฉอะแฉะนะคะ นี่ ต่อไฟอยู่ อืม เป็นบรรยากาศนะคะพี่ๆนี่ แล้วก็ใช้ไฟจากรถนะคะพี่ต่อมา ใช้ก่อนนะคะ นี่ เปิดไฟสว่างสว่างนะคะ เริ่มมืดแล้วค่ะ นี่ บรรยากาศมืดแล้ว
ไปออกละ เราอยู่ที่โตวางแผนวางแผนกันวางแผนกันเจ้าอยู่ที่โต
เออจักโล
ว้าวมาเลยเสียวเดี๋ยวจะโต
เออ
เอาอยู่ที่โตแล้วว่ายตังเหล่าเด้เอาอยู่ที่โต
เอาทีมงานแล้วเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวที่โตล่ะ
ถ้าต้องเอาให้เกินสิบกิโล
นี่
เออนี่เป็นฝรั่งแยงนี่เลย
นี่
มันมีคนเอา มันมีคนเอาได้สิบกิโลเนาะเอาเกินสิบกิโลให้ได้
เออเออโอ
อืม
เออ
เคโอเค
ไป ไปหาออกล่ากัน
ออกล่าไปเลยจ้า
นี่ก็
ตอนนี้ข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา จีหมูนะคะ นี่ เมนูของเราวันนี้นะคะ เอาง่ายๆไปก่อนนะคะ พี่ๆนี่ นี่ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ที่เราไปจับกบเราได้กินอันนี้ค่ะทุกคน หมูกะแสบว่าแสบก็กินเอากับไข่เอ้ย กับข้าวผัดด้วยค่ะนี่ข้าวผัดไข่นะคะ ทุกคนใน เมนูแคมปิ้งของเราวันนี้นะจ๊ะทุกคน
แต่มันอดตายเขาไม่พอเขาเอาเจียวเลยที่เจียว
<laughs>
ผม
เอากินกินกิน ทุกคนวันนี้เราแคมปิ้งนอนตรงนี้นะคะพี่ๆใน วิวทันติดถนนไปเลยจ้า วันนี้เราก็มานอนแคมป์กันข้างนอกนะคะพี่ๆนี่ทีมงานก็นอนชาร์จแบตอยู่ข้างล่างนะคะ นอนรอก่อนนะคะนี่ คนทุกคนมึงมีไฟไฟสามแยกนะคะพี่ๆ ข้างนอกคือทุ่งนานะคะวันนี้นะ นี่ ไว้ดูบรรยากาศยามเช้ากันค่ะ นะคะ เมื่อคืนเราก็นอนอยู่นี่นะจ๊ะทุกคนนี่ของเราอยู่ประมาณนี้ ฝนตกนะคะเถอะแฉะไปหมด บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะพี่ๆนี่ นอนสบายจ้า ฝนตกจากจาก เมืองน้ำจนหง
อีกยี่สิบต้องไปหา แก้ไขอีก
ประมาณนี้จ้า ต้มกาแฟต้มกาแฟจ้า หม้อต้มกบนี่แหละ
ได้ครบอยู่เลย
ค่ะทั้งผุนคนกับตัดหญ้าอยู่ บรรยากาศแบบนี้เลยนะจ๊ะ แคมป์แถวทุ่งนา ใกล้บ้าน
จะบอกอะไรกาแฟดับ
อืม ลดความมันอยู่นะอ้วนนะ เฮ้ยต้มไม่ไหวเลยนี่ ไรฮะ เราเอาไป
ยัง สลายว่าว่าจะเขาภาษาดัง
อืมเราไม่ใส่ โอ้หอนฮะ มันเติมน้ำเข้าไป จะไปจิ้มทำไม นี่มีนกน้อยนะคะ พี่ๆนี่เขามาให้ทาย คลิปเขามาเห็นหยังก็บ่รู้
มาโชว์ไง
นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็จะได้เก็บแล้วนะคะทุกคน นี่บรรยากาศคือดีมากค่ะ
ไทยบ้านทักหลายวะ
ไพ่พี่พานกับถามทั่วคือพี่บานี่แม่แล้วก็ชัวเขาเป็นบาหรือ <laughs> อีดี เมื่ออีดีมันนี่ไม่เป็นติดทางกันวะอันนี้เป็นหน้าของหนานะคะหน้านุสิอยู่ผุนแต่ว่าหน้านุอีกผุนโลนึง ทั้งผุน มันนี่ไพ่ขี้พานนะทุกคนย่ำย่ำขอนสิแรงเนาะย่ำแรงเนื้อย่ำเสาเขาก็แน่มึงมันมาเห็ดอีหยังมาอยู่นี่รถนี่มันมาเห็ดหยังมารถนี่ การที่ทำอะไรแปลกใหม่นะคะ ทุกคนมันก็ธรรมดา นอกจากต้องสีนอนอยู่ในรถไถนะนะนั่นรถไถนั่นมันจะสิบ่แปลกใหม่ นี่ค่ะ เมนูของเราก็กาแฟดำไปแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้เขากินหมดหรือยัง
หมดแล้ว
นี่แล้วก็มีน้ำกับคุณเปากินขนมไปสองอันแล้ว จ้ะประมาณนี้นะคะพี่ๆทริปของเราวันนี้นะ ได้นะพ่อ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนคุณปู่บัดดี้กลับบ้านแล้วจ้าวันนี้ไป